สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปในงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center ฮ หกถึงเจ็ด เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานในการเสวนา ถ่ายทอดองค์ความรู้การออกแบบแฟชั่นผ้าไทยสู่ระดับสากล และเปิดตัวสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย หรือ เอฟ ที เอฟ ดี Federation of Thai Fashion Designers ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยก่อตั้งขึ้น ตามแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาผ้า และงานหัตถศิลป์ไทยให้คงอยู่คู่สังคมไทย เป็นที่รู้จักในนานาประเทศ สร้างวิชาชีพและรายได้กลับคืนสู่เศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน โดยได้จดทะเบียนก่อตั้งกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ได้รับพระกรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงรับเป็นนายกสมาคมกิตติมศักดิ์ของสมาคมด้วย จากนั้นทรงฟังการเสวนาในหัวข้อการออกแบบแฟชั่นไทยสู่ระดับสากล โดยนายพลวัฒน์อัศวประภา นายกสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย นายถากูลพานิชกุล ดีไซเนอร์ไทย ผู้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ นายกุลวิทย์เหล่าสุขศรี บรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทย และผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่น รวมทั้งนางสาวโสภาวดีเพชรชาติ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท คลับ ทเวนตี้วัน ประเทศไทยจำกัด ที่ร่วมกันถ่ายทอดองค์ความรู้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานของสมาคม โดยการรวมตัวนักออกแบบไทยที่มีบทบาทสำคัญ ในการสนับสนุนและส่งเสริมการโคชชิ่งผู้เข้าร่วมโครงการ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ของกรมการพัฒนาชุมชน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันจะเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนวงการอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย ให้เข้มแข็งยั่งยืน ผ่านการให้ความรู้ทักษะ เพื่อยกระดับคุณภาพวงการแฟชั่น เครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอ รวมทั้งผลักดันให้ตลาดอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยเข้มแข็ง มีศักยภาพ สามารถแข่งขันกับตลาดสากล ตลอดจนเป็นหน่วยงานกลางในการประสานงาน กับภาครัฐ สื่อมวลชน และกลุ่มผู้ประกอบการค้าปลีก ทั้งไทยและต่างประเทศเพื่อเพิ่มอำนาจในการเจรจาต่อรอง อันจะนำไปสู่ประโยชน์สูงสุด และการพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย นอกจากนี้ยังมีแผนงานที่จะจัดกิจกรรมจิตอาสาลงพื้นที่ร่วมกับชุมชน อาทิให้คำแนะนำแนวทางการออกแบบผ้าไทยให้ทันสมัย เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัย และส่งเสริมงานหัตถศิลป์ในชุมชน เพื่อเป็นการจุดประกายในการสร้างสรรค์ผลงาน รวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้ามาสืบสานงานที่บรรพบุรุษและชุมชนได้สร้างสรรค์ เพื่อไม่ให้มรดกทางภูมิปัญญาสูญหายจากท้องถิ่นด้วย สำหรับงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจะจัดถึงวันที่ สอง ธันวาคมนี้ ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการผลสำเร็จจากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เช่น โครงการชาติพันธุ์โมเดล โครงการยกระดับและพัฒนาวิชาลัยชุมชน เพื่อการสร้างสรรค์งานผ้า งานคราฟต์ และงานหัตถกรรม หัตถศิลป์ไทย โครงการดอนกอยโมเดล บาติกโมเดล โครงการจักสาน โครงการพรีเมียมโอท็อป โครงการยังโอท็อป และโครงการ New Gen Young Designer รวมทั้งกิจกรรมสาธิตภูมิปัญญาผ้าไทย อาทิ การสาวไหมและการปักผ้า จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ การสาธิตดุนทองจากสถาบันสิริกิติ์ และการสาธิตการทำบาติกจากกลุ่มมีดีนาทับ ตลอดจนการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปจากทั่วประเทศ จำนวน สองร้อย ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ผ้าไทยใส่ให้สนุก และโอท็อปชวนชิม จำนวน ห้าสิบ ร้านค้า